ประชุมกันตรงไหนวะอุ้ยเชี่ย โดนจนได้กูว่า วิ่ง เดี๋ยวไม่เอากูจนได้ ไม่แค้วเดี๋ยวกูได้โดนจนได้ มาหาอีประชุมตรงไหนวะอ้วอ้วไปอ้วเหม่งอะไรยิงอะไรเลยมันเงียบกิ๊บเลยนะมาหาเหม่งไม่เสียงอะไรลอกออกมาเลยนะ
อะไรนะ ตรงนั้นน่ะเนี่ยเหรอเนี่ย
ไง เออไม่มีไม่มีอ้วไม่อ้ว
ชั้นสองหรือเปล่าเขาว่าชั้นสอง
อ้วไปมาแล้วไม่มีไม่มีอ้วร้องแล้วมันเงียบกิ๊บเลยมันไม่มีเสียงอะไรเลย
ชั้นสองเขาไม่ได้ยิงเหรอ
เออไม่อะไรยิงไม่อะไรยิง
เขาอยู่นี่เขาอยู่ข้างบน
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ท่านเชอรีฟท่านออส
ท่านออสเตดท่านอยู่หรือเปล่า
ท่านอยู่หรือเปล่า
ว่าไงท่าน ข้าข้าข้ากำลังไอ้นี่อยู่นะท่านเอ่อประชุมในหัวอยู่เนี่ย
โอ้ ฉันรบกวนเอ่อสักแป๊บได้หรือเปล่า
ว่าไงท่าน ได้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 ว่าไงท่าน
พอดีอาตังกวยเขาอยากเจอกับท่านนายพลอ่ะ
อยากแอบฟังอ่ะ
ตังกวยอยากเจอท่านนายพลอันนี้คือ
เอ้ยอ้วไม่ไล่พวกแล้วเว้ย
พอดีอาตะกวยเขาอยาก
โอ้
เขาเพิ่ง
แอบฟังเชอรีฟประชุม
อันนี้ ตังกวย
เขาเพิ่งไป
กันอ่ะ
เหรอ
ขโมยแผงผักมา
เราต้องทำยังไงเหรอ
เอาเรื่องพุกอะไรของพวกลือวะ เออเรื่องเป็นคงยังไงวะอ้วไม่ได้พุกแล้วเว้ยอ้วไม่ไม่ได้บอกว่าอยากเจอเลยแล้วเว้ย
ตังอันนี้คืออาตังกวยใช่ไหมข้าอยากเจอท่านตั้งนานแล้วน่ะ
ไม่ใช่อ้วเนี่ยแหละสุภาพบุรุษคงจริงใช้หน้าเทาไง
มานี่เลย โอ้โหข้าชอบเลยอ่ะสภาพอย่างนี้เนี่ย
เขาคือคนที่ขโมยแผงผักข้าเมื่อกี้อะท่านเชอรีฟ
อืมเป็นเรื่องปกติแล้วอ้วเป็นสุภาพบุรุษคงจริงใช้หน้าเทาอ่ะทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วอ่ะว่าอ้วเป็นสุภาพบุรุษอ่ะ
ท่านนายพล ท่านนายพลเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าตาม
อือฮึ เออแต่อ้วไม่ได้บอกอยากเจอแล้วเว้ย
หนึ่งหนึ่งนี่อาตังกวยหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้ ท่านเป็นแขกของท่านนายพลเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่เอาอ้วอ้วไม่อยากเจออีอ่ะมึงไม่อะไรไม่เจอลีวะน่าสบายใจกว่า
หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่ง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 กับเขาอ่ะ
เดี๋ยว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 ท่านเดี๋ยวท่านรอตรงนี้ก่อนนะท่านข้าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาน่ะ
เออ
เออไม่เอาอ้วไม่อยากเจอไอ้พวกไอ้พวกเชอริฟโรคจิตอะอ้วขอตัวแล้วกันนะ
อ่า ท่านตังกวยรอข้าก่อนท่านตังกวยเอ่อ
เอออย่าไปเรียกชื่ออ้วเว้ย หรือจะอะไรจากอ้ววะ
เอางี้แล้วกันท่าน ถ้าอยากเห็นหมาของท่านน่ะ
หรืออยากเห็นอาบารี่เหรอ
ใช่ข้าอยากเห็นหมาของท่านน่ะ
ให้ดูเล็กเดียวนะ
โอ้อาตังกวยแบบว่ามีชื่อเสียงอ่ะ
อ้าวโอเคมันมาแล้วไปแล้วโอ้โหมันวิ่งไวจริงเว้ยมองไม่ทันเลย
แบรี่ของอาตังกวยอ่ะ
อ่ะเรียกเห็นมาแล้วนะ
ยังยังเลยท่านยังยังยังท่าน
อืม ยังไม่เห็นเหรอ
มาแล้วอ่ะ
อืมมันเป็นภาระอ้วนตลกอืมนี่ไง
ใช่อ่ะ
อาบารี
อันนี้คือตัวใหญ่เลยเลยท่าน
่
ใช่แล้วอ่ะ
อือฮึเนี่ยใหญ่สุดแล้ว นี่มันใหญ่สุดในหมู่บ้านแล้วนะหรือจะใหญ่กว่านี้อีกเหรอ้
โอ ข้าคิดว่าจะใหญ่เท่าหมาป่าเลยน่ะ
อ๋อหรือโอ้หรือจะให้มันใหญ่ขนาดไหนกลางชีวิต
โอ้ มันไม่ชอบ sheriff อ่ะ
โอ้โหมันโอ้โหมันเก็บเออมันเก็บเชอรี่จริงเลยวะ อ่ะกลับไปแล้วละอาบารีหรือกลับไปแล้วละกลับไปแล้วละ โอ้โหไอ้นี่มันเห่าคงเร็วจริงเว้ยสุดยอดจริงว่ะฉลาดจริง แต่อ้วไม่ได้ว่าเร็วๆนะอ้วบอกกอง
ได้เลย
มาจากของอะไร
อย่าไปถือสาเขาเลยอะท่านโนเตด
อือหือ
เขาด่าเชลีไปเยอะอาตังกวยอะ
อือหือ
โอ้
อาบาลี
ท่าน
ใช่เห็นเมื่อกี้ก็บอกว่าไม่รู้จักทำงานทำการไปเชอรี่ภาษาอะไรอะไรแบบเนี้ย
โอ้โตไวจังเลยอ่ะ
โอ้โหโตไวสุกๆ
เดี๋ยวนะท่านเมื่อกี้ที่ข้าเห็นมันไม่ใช่แบบนี้นี่
อ้าวดูนี่แล้วมังหาคงช่วยอีกแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วอาบาลีเรียกกลับไปแล้วแล้วพอแล้วพอแล้วเรียกเขา
อ้าว
พวกท่านใส่พวกท่านใส่ชุดสีดำน่ะมันก็เลยเห่าหรือเปล่าน่ะ
เอ้ยเนี่ยมัน ไอ้พวกนี้เนี่ยมันได้กิ่งคงชั่วทีไรมังเห่าทุกที อืมน่าเก็บชิบหายเลย
นี่ข้าก็มีอ่ะ อ้าว
อ้าวรู้แล้วเรามาอีกแล้ว
โอ้ยที่ตัว
อ้าวดูเห่าอีกแล้ว
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าท่านนายพลมาแล้วเดี๋ยวข้ารีบมาบอกท่านละกันนะเดี๋ยว
เล็ก เบา
ไม่เป็นไรอ้วมาอยากรู้
ข้าขอ
ได้เลย
มี
อะพักไปเลย
จะรอรอที่แผงผักอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกอ้ว
เดี๋ยวข้าจะบอก คืออาตังกวยจะมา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 ท้าใช่ไหมเดี๋ยวข้าจะได้จดไว้น่ะ
เอ้ยอ้วยังไม่ได้พูดเลยนะเว้ย
จะได้เป็นเอ่อสูสีกันอ่ะ
อ้วไม่ได้มาท้านะเว้ยอ้วไม่ได้พูดเลย
อ่าข้าแจ้งไปแล้วนะว่าเอ่ออาตัง
โอ้ยเขาไม่เท่าไหร่อ่ะตังกวยจริง
ท่านตังกวยมา มาท้าหน้าสอนอหน้า
ๆสำนักงานอืม
อ่าสำนักงาน วาเลนไทน์น่ะ
เออลีส่งติ่งมาเลยฟังที่อ้วพูดสักนิด
เขาไม่ได้ท้าเขาแค่แบบว่า อยากเห็นน่ะอยากเจออะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละแถวบางแหลกช้า
ได้เลยท่าน
หรือก็หาเรื่องให้อ้วหรือว่าเขามีปัญหาอีก แล้วมันโรคจิตด้วยมันชอบมีพวกมันตามพวกมากระทืบอ้วด้วยอ่ะ
เขาไม่เท่าไหร่อ่ะ เราอยู่เยอะอะ
ๆใช่ฉัน
บางนั้นก็ไอ้พวก
กระทืบก็แค่ก็แค่
รู้ว่า
โอ้โหบางนั้นก็พูดอย่างเงี้ยบางนั้นลึกก็
เรียกพวกเรามา
ถ้ามีคนมาทำอะไรท่านเดี๋ยวพวกข้าช่วยเองอ่ะ
พูดอย่างเงี้ย
ใช่แล้วอะ
โอ้โหฟังแล้วคงไม่น่าเชื่อเลย
ใช่
ปัญหาแล้วอ้วอยู่กลางหกเจ็ดคงอะมันเอาเชอรี่มาเป็นสิกอะมันเอามักแข็งมักขาเตะอ้วตรงเล้าหมูเงี้ย
ทำไมท่านไม่เชื่อ เรามี เรามีสิบสองคนอ่ะแค่หกเจ็ดคน
ใช่แล้วเรามีสิบสองอ่ะ
โอ้โหปัญหาเจอยืนยืนกลางสองคนมีแค่สองอีกสิบไปไหนอะ
เฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวท่านเซมาอีกอ่ะ
โอ้โหไม่ลอกหรอกไงก็ไม่ลอกหรอกรู้แล้วไงก็ไม่ลอกหรอกดงไงก็ดงมัง
ใช่ ไม่ไว้ใจเลยอ่ะ
อ้วไว้ใจลือแต่อ้วไม่ไว้ใจจำนวนที่เรามีอยู่ตรงเนี้ย
ใช้สเตียรอยด์หรือเปล่า
โอ้
เอาอีกแล้วท่านไม่ว่าเขาตัวเหม็นอีกแล้ว
ยังไม่ได้พูดตรงติ่งเลยลือหาเรื่องอีกอะ เออไอพวกนั้นมันก็ยิ่งหูลีลีอยู่
ใช่สิ
เออไปทักมันเยอะแยะ
นี่เชลีระวัง ระวังด้วยถ้าถ้าเกิดเป็นกลุ่มของดีเลกอะพูดได้อยู่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งน่าจะโดนกินนะ
เอ่อ สารจากท่านนายพลน่ะเขากำลังมานะท่านเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรอ้วไม่
โว้ย
รอก่อนเลย
อยากรู้เว้ย อ้วไม่อยากรู้เว้ย
ได้เลยท่านเดี๋ยวรอก่อนนะท่าน
ฉันฝาก
งั้นอ้ว
รอสักครู่หนึ่งอ่ะ
อาตังกวยด้วยอ่ะ
งั้นอ้วเรียบเรียงมันที่อื่นดีกว่าวะ
ฉันแพ้เพราะว่ายา
มันไม่ปลอดภัยแล้วว่ะตรงเนี้ย โอ้โหสักยืนกลางไป ตกใจหมดเลย
น่ากลัวหรือเปล่า
เออขวางเสียหมดเลยเมื่อกี้
บอกแล้วน่ากลัว
เมื่อกี้อ้วเผลอเกือบตกนะเมื่อกี้
คนคนตรงกลางคือ อันดับหนึ่งอ่ะ
ใช่อันดับหนึ่ง
นักฆ่าอันดับหนึ่งอะ
ท่านต้องเรียกว่านักฆ่าคน
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่แล้วอ่ะฉัน
นักฆ่าโขงนักฆ่าโขง
นักฆ่าโคน นักฆ่าโคน
โอ้โหนักฆ่าโขงสุดยอดว่ะ เผลอตก
เกียรองหรือเปล่าอ่ะ
เออไม่เป็นไรอ้วมาอยากเป็นศกที่ร้อยห้าสิบแปดอะพังเลยฮะ อ้วยังอยากมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆฮะ
ท่านว่าเขาตัวดำหรือว่าเขาเลอะโคลนอ่ะ
เมื่อเมื่อประมาณเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนเขามีอีเวนต์แบบว่าแบ่งกลุ่มกันห้าห้า
อืมอ้วคิดว่าอีนะเลิกคงด้วยนะ
กลุ่มกลุ่มเขาเป็นที่หนึ่งอ่ะกลุ่มเขาเป็นแชมป์อ่ะ
โอ้โหสุดยอดมหัศจรรย์
ใช่แล้วอ่ะ
โอ้พอโชคช่วยอะนะท่าน
โอ้โหมีคงชื่อโชคช่วยเหรอสุดยอดเลยว่ะแปลว่ามีหกคงอะไร
หมายถึงโชคอ่ะหมายถึงโชคเขาช่วยอ่ะ
อ๋อโอ้ขอโทษ
แกร้อนออกหรือไงอ่ะ
ข้าไม่เกี่ยวอ่ะ
โอ้
โอ้
อ้วไม่ไหลล้อหลอกอ้วก็แค่สงสัยว่าไม่ได้พูก
โอ้ใช่เลยเขาล้อหลอกอ่ะ
เอาเลยท่านดิเรก
โอ้โหทรงติ่งแล้วบอกว่า
ทำไมท่าน
ฉัน
พวกกัง
ทำแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้จัก
โอ้โหสุดยอดเลยปลาขี้มาเต็มระบบเลยนี่หว่า
ทำไมท่านทำแบบนี้อ่ะ
ไอ้สักยิงหลังเลย ชักเลยหนุงหลัง ไอ้สองคนนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วอยู่เรื่อยไม่ได้แล้วอย่างนี้
ถ้ากลับมาแล้วอ่ะ
ไม่ไม่สิท่านท่านอย่าแบบว่าไปว่าพวกเขา
ไอ้สักกาพูดอีกว่าไม่ซี
ท่านก็ต้องให้เขารู้อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเขามีสามเรามีสี่
กลุ่มไหนก็ได้อะที่ไม่ใช่กลุ่มเนี้ย
ท่านเห็นหรือเปล่า
โอ้โห อืมอีมีต่อให้อีมีสามคงอ่ะอีก็เอาละไล่อยู่ดีดูสภาพเราสิ
ฉันว่าเราไหวอ่ะ พวกเขาแบบผอมแห้งแรงน้อยมีแต่ก้างอ่ะ
ใช่เลยอ่ะ
อะไรมันทำให้ลือภูมิภูมิใจกับว่าเราไหววะบอกอ้วสิ
ดูตัวเราสิสูงใหญ่จะตายอ่ะ
อืมเลงยิง
ใช่อ่ะ ท่านคิดว่าคนปกติเขาจะเอาตัวไปเลอะโคลนเหรอแสดงว่าขาเขาไม่ดีอ่ะเขาล้มไปเลอะโค
ว่าเป็นคงจริงอะว่ามันอยากมีเรื่องอะไร
อู้เขาเขาไม่ได้เหม็นอ่ะอาจารย์กวยอย่าไป
ลนอ่ะ
อ๋อเหมือนกันลูกอีไม่ค่อยเหลียอ้วยังไม่ได้พูดเลยทรงจริงเลยหาแต่เรื่อง
ว่าอย่างนั้นอ่ะ
สรุปพวกแกจะบอกว่าฉันตัวเหม็นกันเหรอ
แต่ว่าไม่ได้พูดนะว่าบอกกอง
ฉันขอโทษแทนอาจารย์กวยด้วยอ่ะ
ฉันแบ่งพื้นแผ่นดินให้พวกแก
โอ้โหไอ้สักโบยมาอีกแล้ว
อาตังกวยเขาชอบคิดไปไปเสียงดังหน่อยอ่ะ
มาอาศัยเนี่ย ให้พวกคนขาวสกปรก
โอ้โห
โอ้ดีนะฉันตัวสีครีม
ไอ้สัก ด่าไม่ดูสีผิว
โอ้อาจารย์กวยอย่าไปว่าเขาอย่างนั้นอ่ะอาจารย์กวยเขาบอกว่าผืนแผ่นดินของพวกอัว
อืม
โอ้จริงหรือเปล่าอ่ะ
เขาบอกคนจริงคือคนแผ่น
ขอโทษ
ว่า
ดินใหญ่อ่ะอา
ขอโทษแทนอาจารย์
ว่ามาแค่
จอ
กวยด้วย
คงจริงยังทางจากแผ่นดินใหญ่แค่นั้นเองนะ
เนี่ยท่านบอกแผ่นดินใหญ่เป็นของท่านอีกแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้แกมาอาศัยอยู่ในแผ่นดิน พื้นฐานของพวกฉันไง
อ้วก็รู้อ้วก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกลือเนี่ยถูกไหมล่ะเห็นไหมอ้วก็เออใช้ชีวิต ใช้ชีวิตแบบว่า slow life ของอ้วไง
ดูสิเขาโกรธจนตาดำเลยอ่ะ
โอ้โหสักกกตรงตาดำเลยเหรอ
โกรธจนตาดำ
เขาโกรธแล้วหรือเปล่า
ของเรามันกกตรงตาดำได้ด้วยเหรอวะ
ขอขอโทษแทนอาจารย์กวยด้วยอ่ะ
อืมนั่นไง
โกรธจนผมฟู
พวกฉันอุตส่าห์มี
ว่าไงอ่ะ
เลยอ่ะ
น้ำใจอ่ะ พวกแกอย่ามาถ่มถุยพวกฉันได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวพวกฉันจะไม่มีน้ำใจแล้ว
อ้วไม่ไล่ตบถุยนะเว้ยอ้วยังไม่ไล่พูดอะไรเลยนะเว้ย
เราเยอะกว่า
ข้ารออยู่อ่ะ
อ้วก็แค่
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
กระพริบตาข้างเดียวข้ารู้เลย
อ้วก็แค่อยากรู้จักพวกเรือ
เราเยอะกว่าเอาอีก
โอ้
โอ้ได้เลยอ่ะ
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
โอ้
เออ
โอ้
ตังคุณตังกวยครับ
อาตังกวยอีกแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
เอาเรื่องเล็กว่าไงวะ
อาตังกวยหาเรื่องไปทั่วเลยอ่ะ
มาแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเว้ยสุดยอดสุดยอดมนุษย์
มาแล้วครับมาแล้ว
มีเรื่องนังชนพื้นเมืองในพลน่ะ
อืมเลยใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้ ได้เลยอ่ะ
โอ้
งั้นอ้วขอตัวนะสุภาพบุรุษ
ขอโทษแทนอาจารย์กวยด้วยอ่ะขอโทษแทนด้วยอ่ะ
อืมไอ้สักกล้าพูดออกมาไล่ขอโทษแทนตังกวย
เขาใจดีอ่ะฉันว่า
สภาพมันไม่น่าใจดีหรอกนะ มันหน้าตาโคกดุเลยอะแล้วมันพูดจาดูน่ากลัวเลยอะ
เอ้าว่าว่าเขาหน้าดุเหรอ
อย่าไปว่าตัวพวกเขาเหม็นเลยอ่ะ ถ้าว่าเหม็นนะโดนเลยอ่ะ
คนนั้นนะครับ
โอ้ฆาตกรพูดด้วยเมื่อกี้
โอ้ท่านในพลหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ท่านคว้าปืนใส่ท่านนายพลเลยเหรอ
ว่ายังไง
พอดี
เฮ้ย
อาตังกวยเขาอยาก
อาบาลี
อยากดวลหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ทำไมข้าไม่เจอเจ้า เจ้าดูแบบ
อ้วนขึ้นใช่หรือเปล่า
มีการแต่งกายที่ดีขึ้นนะเจ้าดูแบบว่า
อ๋อ
พวกก็รูรีมาตั้งนานแล้วว่าเป็นของจริงแผ่นใหญ่มันก็เป็นนักธุรกิจเป็นเรื่องปกติเอ้ยเอาไปเรียกเห่าเห่าคงชั่วเลยวะไปแล้วไปแล้วเรียกกลับไปแล้วละไอ้นี่มันไม่ไล่เรียกไม่เชื่องบอเจอคงชั่วแล้วชอบเห่าทุกที
เจ้าไปทำอะไรมาทำไมเจ้าดูแบบอู้ฟู่ขนาดนี้
ก็ว่าก็รูรีเป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าเป็นคงจริงแผ่นใหญ่อะว่าเป็นนัก
ท่านเชอรี่
ว่ายังไงท่าน
ธุรกิจ
ท่านจ่าท่านจ่าคนนี้เขาไปขโมยแผงผักข้าอีกแล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่ท่านไม่อยู่
หญิง
ส่งติงเรื่องพวกหลังหรือวะ
เหรอ เขาบอกว่ามีคนขโมย แผงผักเขาอีกแล้วแต่เมื่อกี้ข้าไม่อยู่
อ่ะแล้วมันใช้อ้วเรื่องไงแล้วมันใช้อ้วหรือเปล่าล่ะมันก็ไม่ใช้อ้วนี่
เมื่อกี้ท่านไปขโมยมา
ใช่แล้วมันใช่อาตังกวยได้
เดี๋ยวฉัน
เหรอ
ไงอ่ะ
อ้าว
จะไปใช่ฉันมีพยาน
มันก็แค่ผ
มีหน้าล่ะถึงมีเสื้อผ้าการแต่งกาย
ู้ชายใส่คลุมสีขาวอ่ะ
อ่ะเรื่องจับมืออ้วไปลมเนี่ยเรื่องกิ่งผักไว้ล่ะถ้ามันไม่มีกิ่งผักก็ไม่มีกิ่งผักถูกไหมล่ะ
ใช่แต่ฉันก็ขายมาทั้งวัน
เจ้าได้ทำหรือเปล่า
อ้วมาไหนทำ
ท่านลอง ท่านลองค้นตัวเขาดูเลย
ตังกวย
อ้วมาไหนทำ
ไหนเจ้าหน้าที่ค้นดิ
เฮ้ยเลยลือมาคงอ้วได้ไงคงเหลือมีตั้ง
ก็ค้น
เขา
เยอะตั้งแยะ
ได้ค้นได้
เขาไม่มีของผิดกฎหมายอ่ะเขาไม่มีของผิดกฎหมาย
ก็ถ้าถ้าบริสุทธิ์ใจก็ต้องให้ค้นสิ
เออ ก็อ้วบริสุทธิ์ใจแต่อ้วไม่ให้ลือคงเว้ย
ให้คนได้เลยอะเราเราไม่ผิดกฎหมายอ่ะ
อ่ะอย่างงี้ไม่บริสุทธิ์ใจนะ
ก็อ้
เจ้า
ของ
วบริสุทธิ์
หน้าที่
ที่เรามีอ่ะไม่มี
ใจแต่อ้วแค่ไม่ชอบลือไปลือมาทำร้ายร่างกายอ้วไว้อะลือจำไม่ได้ไงวะกับพวกเพื่อนอ้ว
ใครทำร้ายข้าไม่เคยทำร้ายร่างกายใคร
ก็ลืออะไรลือเป็นคงสั่งแผงอะลือเป็นคงบอกให้ไอ้พวกลูกน้องลือมากระทืบพวกเพื่อนอ้วที่เล้าหมูข้างหลังอะตรงนั้น
ไม่มี อ่ะเจ้าสองคนเชื่อไหม
เชื่อ
ฉันเชื่อ
อืมเป็นไงเห็นไหมเป็นไงบอกแล้วไอ้พวกบ้าอำนาจ
เมื่อกี้มาแจ้งเขาขโมยผักอยู่เลยนะ
อันเอาใหม่
งั้นท่านแจ้งความเท็จนะ ถ้าท่านเชื่อ
ถ้าไม่เชื่อแล้วอ่ะ
ว่าท่านเป็นคนแจ้งความเองอะ
โอ้โหไอ้สักกับกอกชิขายเลย
โอ้อาตังกวยโกหกหรือเปล่าอ่ะฉันก็ไม่เห็นด้วยอ่ะ
สุดยอด
หน้าตาดูไม่ค่อยเป็นหน้าไว้ใจสักเท่าไหร่นะนี่ เสื้อผงเสื้อผ้า
ตังกวยใช่หรือเปล่า
ใช่อาตังกวนเนี่ยเสื้อผงเสื้อผ้าท่านกางเกง
อะไรแล้วว่าดูไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ขโมยมาหรือเปล่า
โอ้โหดูถูกกันเกินไปนะเว้ย
ขโมยหมอแน่โดยใส่เสื้อสีขาวแบบนี้
ไอ้เรื่องดูถูกกันเกินไปนะเว้ยคงจริงไม่เคยขโมยเสื้อผ้าใครเว้ยเห็นเงี้ย
เหมือนเสื้อหมอเลยอ่ะ
แล้วเจ้าไปเอาตังค์จากไหนมาซื้อ
ก็อ้วก็เป็นนักธุรกิจ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอ้วจับนุ่งจับนี่มันก็เป็นเงินเป็นทองนิดนิดหน่อยหน่อยเข้าใจไหม
นักธุรกิจขโมยแผงผักคนอื่นด้วยเหรอ
เอาก็ถึงอ้วถึงบอกไงว่าอ้วไม่อะไรทำเรื่องมาลงกิ่งนี่มืออ้วเลยอ่ะเนี่ยอ่ะลองลมกิ่งนี่มืออ้วได้กิ่งไหมล่ะอ่ะเนี่ยอ้วแย่ลงจะบุกให้เลยอ่ะได้กิ่งไหม
อ่ะ
ทำไมเหม็นกลิ่นไก่
เห็นไหม
ได้กินเนื้อหรือเปล่ากินเนื้อกินเนื้อ
เห็นไหมเรื่องอะไรกิ่งไหมล่ะ
คือแบบว่าชัดเลย
ชักอะไรวะ
ไก่ใช่หรือเปล่า
เรื่องจะบ้าหรือเปล่า
สกปรกมาก
โอ้โหไอ้สัก
สกปรกมากมือไม่ล้างไม่อะไรโอ้โหเชื้อโรค
นี่มันบุ นี่มัน บูลลี่กรรมพังนะเนี่ย นี่มันเรื่องมันบูลลี่กรรมพังอ้วอะไรนะ
ไม่แต่ไม่เจอนานนี่แต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ก็อ้วลูลีอ้วลูลีอ้วมีชักตะกุง เห็นไหมล่ะ ทุกคนมันก็ต้องรีขึ้นทั้งทุกทุกวังอ่ะเศรษฐกิจอะไรมันก็รีขึ้นเห็นไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวเจ้ามาถามหาข้านี่เจ้ามีธุระอะไรไม่ทราบ
ว่าไม่อะไรถามหาอ่ะอีสองคนแหละถามหาอีบอกอยากเจอชิหายเลยเว้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกฉันอ่ะไม่ใช่พวกฉันอ่ะ
ฉันเจอท่านแล้วฉันจะถามทำไมใช่หรือเปล่าล่ะ
ใช่
อี
ท่าน
แล้วอ่ะ
บอกอีบอ
นายพล
เราเคยเจอกันมาแล้วอ่ะ
กว่าอยากอีบอกว่าอยากเจอที่แผงผักชิหายเลยเว้ยอย่าบอกเงี้ย
เฮ้ยฉันอยากเจอเพราะว่าฉันต้องฉันต้องแจ้งความเขาเพราะว่าเขามาปล้นแผงของฉันเนาะ
งั้นขอขอ
ว่าเขาปล้นด้วยได้ไงอ่ะ
ขอคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวได้ไหมอาตังกวย
อะไรวะ
เลย
อะไรไงเอาเอาว่าไปกระทืบอีกแล้วมั้งเนี่ย
สองคนแค่เราสองคนพอ
เอาขอคุยที่มันปลอดภัยเลยเอาปลอดภัยเลยดิ
อ่าปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยในสำนักงานก็ได้ปลอดภัย
เดี๋ยวถ้ามีเสียงตุ๊บตับเดี๋ยวฉันเข้าไปช่วย
โอ้โหโอ้โหเลยนั่งโอ้โหฟังแล้วคงไม่น่าเชื่อเลยสำนักงานตัวไม่ปลอดภัยเลยเอาข้างนอกเดียวว่ะ
ปลอดภัยสำนักงานปลอดภัยเสมอ
อืมมันมันปลอดภัยกับคงบางคงคงบางคงก็ไม่
สำนักสำนักงานล็อกได้อะเข้าไม่ได้นะ
อาตัง
ปลอดภัยหรอกเออมันล็อกไล่ด้วยอ่ะ
อาตังกวย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ถ้าท่านโดนทำไม่ดีท่านก็ร้อง
ไม่ล็อกข้าไม่ล็อกข้าไม่ล็อกข้าไม่ล็อก
กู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 ออกมาเลยรู้เปล่า
เข้ามาเข้ามาท่านเข้ามา
ท่านตะโกนเลยอ่ะถ้าท่านโดน
เออแกมแกมไล่ไหมอ่ะ
จะช่วยเองอ่ะ
เข้ามาด้านหลังมันเป็นพื้นที่กว้างด้านหลัง เข้ามาซิ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าอ้วร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กไปว่าอ้วดงแล้วนะเว้ย
เข้ามา
โอ้ได้เลย
ได้เลยอะ
ซิ
ถ้าเราฟังอยู่
เข้าไปซิเจ้าที่ฝากดูด้านหน้าด้วย
เข้าไปไหน เฮ้ยทำไมสั่งการแปลกๆวะ เฮ้ยทำไมนึกสั่งการแปลกๆว่าหรือบอกอะไรอะไรดูดูร่างร่าง
มาสิมามามา ให้ดูความเรียบร้อยไม่ให้คนนอกที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามา
อะไรวะ เฮ้ยหรือไม่ต้องล็อกก็ได้แล้วเว้ย
ไหนถามหาข้าทำไม ถามหาข้าทำไม
โอ้ไม่ไรถามผมก็ถามตรงไหนอะว่าไม่ไรถาม
เจ้าถามหาข้าทำไม
ก็เลยอะไรอีกก็ว่าถามว่าไงว่าไม่ไรถามว่าก็พวกกูว่าไม่ไรถาม
ถามหาข้าทำไม ก็พูดจาดีๆสิพูดจาดีๆกับข้าพูดจาดีๆพูดจาดีๆ
โอ้ยโอ้ยอะกุ๊ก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  ว่าดอกปาก
เป็นอะไรเป็นไก่เหรอ
โอ้มีเสียงกุ๊กแล้วอ่ะ
เป็นไก่เหรอ ฮะ
มันเป็นการส่งสัญญาณเรียกพวกอ้ว
ยังไม่ได้ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยไก่ที่ไหนร้องอะไก่มีไก่ร้องแถวนี้หรือเปล่า
เรื่องคุยลีๆเดี๋ยวว่าอ้วไม่ไรถามอ้วบอกอ้วไม่ไรเรียก
แต่งตัวดีเหรอแต่งแต่งตัวดี
โอ้กุ๊
โอ้
กกุ๊ก
เหรอแต่งตัว
ต่อยเลยต่อยเลย
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
แต่งตัวดีเหรอแต่ง
โอ้มา ตะกวย
โอ้โอ้
ตัวดีแต่งตัวดี
สวยเลยอะตะกวย
โอ้
ใช่ป่ะขโมยแผงผัก
โอ้โอ้อย่างนั้นแหละ
โอ้ โอ้ยอย่าอ้วไม่ไรถาม
โกหกโกหกเหรอ
ใช่
โอ้ไอ้สักต่อยให้พูดบ้างดิวะ
สวยสวย สวย
ไม่จังหวะให้ว่าพูดบ้างดิวะ
เอา
มาแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สวยเลย
ข้ายังไม่ได้ทำอะไรข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ้าวแล้วเจ้าเข้ามาได้ไงเนี่ย
เอ้า
โอ้โหเล็กดาวว่าเยอะขนาดนี้
ก็มันมีใคร
พุ่งออกมาได้ไงวะ
เปิดประตูไว้อ่ะ ประตูมันเปิดอยู่อ่ะ
ไม่ได้ไหนประตูไหนเปิดอยู่
โอ้โอ้
ประตูโรงหมออ่ะ
โอ้ยสัก
ประตูโรงหมอแล้วเข้ามาได้ยังไงเจ้าหน้าที่
ยัง ยังขนาดนี้
ก็มันมีเตียงนอนตรงนี้อ่ะ
เจ้าที่เอาออกไปสิ
อึ๊บออกแล้วอยู่ดี
โอเคเลยโอ้ออกแล้วโอ้พับออก
อาตังกวยท่านโดนผึ้งต่อยมาเหรอ
โอ้ไปด้วย เอออ้วนออก
ได้บวมตุยเลย
บังต่อยไม่ให้อ้วพุ่งเลย บังเล่งหน้าอ้วยังหมกเลย
พึ่งใช่หรือเปล่า พึ่งใช่ไหมอ่ะ
อ้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันบอกอ้วเรียกมันมาทำไมแล้วมันก็ต่อยต่อยต่อยบอกแตกตัวลีเหรอมันก็ต่อยต่อยต่อย
ไม่ทำ
ทำไมท่าน
บอกเนี้ย
หรือเปล่าเอาคืนหรือเปล่าเอาคืนหรือเปล่า
ไม่สู้อ่ะ
อ้วจะสู้อะไรกับมันสู้มันมันก็เรียกพวกมันมาอีก
เราก็ไปหาที่ของเราสิเรียกคุยคืนอ่ะ
ใช่อ่ะ
เออนั่งเลย
อย่างเช่น
ไอ้พวกคงระยำเอ้ย
หลังโรงม้า
ว่าใครเจ้าว่าใคร
ว่าไม่ใช่อ้วบอกว่าถึงว่ากินกันคงระยำกันน่าจะลี ว่าว่าเรื่องไหนอ่ะยังไม่พูดชื่อเลย
ใช่แล้วอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากกินยำอารันอะไรสักอย่างเมื่อกี้
แล้วไป อืม
ว่าไม่อะไรพูดแล้วเว้ย
ยำอะไรอ่ะ
ปากอ้วบอกหมดแล้วว่าจะพูดได้ไงวะ
เห็นเจ้าไปทำอะไรสิ่งที่มันไม่ดีนะ เอาเจ้าตายนะบอกก่อนข้าตายนะ
ถ้านายพลไปดู พันม้าหรือเปล่าตรง ตรงม้าไปดูยัง
เฮียว่าได้สัตว์แล้วต่อยกูยับเลยเมื่อกี้เฮีย
อันมา เดี๋ยวข้าจะพาท่านไปด
ไปดูพันโอู้
ต่อยตัวกูเละหมด
ดิโอ
จะซื้อให้ข้าไหมล่ะ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวอาตังกวยจะซื้อให้ท่านอ่ะ มาเลย
ไปดูม้ากับท่านนายพล
โอ้โห
แทนคำขอโทษหรือเปล่าตังกวยใช่ไหมเ
สิเราไปดูด้วยกันอ่ะ
โอ้โห
จ้าซื้อมาให้
ใช่
ไอสัตว์พูด
ข้าถูกไหม
แทนคำขอโทษที่หน้าบวมอ่ะ
ออกว่าอะไรวะมันสลับบกกันเปล่าวะอันเนี้ย มันเหมือนสลับบกกันแน่เนี่ย
อ่าไหนไหนไหนพาข้าไปดูหน่อย
เอาได้เลย
มาเร็ว
ข้าอยากเห็น
เป็นโอกาสแล้วเป็นโอกาสแล้ว
ดูมีเงินทองเยอะนะ
เขามีคนเดียวอ่ะ
มังเลย
มาห้าหมื่นหรือเปล่า
มังเลยโอ้ยิงมังเลยได้ไหมโอ้ยิงอีกได้ไหม
ทำไมท่าน
เอาต่อย
โอ้ยิง
ดูเร็วกว่านี้ไม่
เอาต่อยก็ได้
มังได้ไหม
ได้หรอ
ต่อยสะใจกว่าหรือจะยิงอ่ะ
โอเคไล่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  ไล่ไล่โอ้ยโอ้ย
ทำไมท่านวิ่งไปอ่ะ
งัวตีก็ไรว่าตีก็ไรโอเคไหม
โอ้ได้เลยอ่ะ
งั้นพวกลือดูดู
ไม่ก็เดี๋ยวเราแบบ
โอ้เขาวิ่งแล้วอ่ะเขา
ต้องทางไว้นะพวกลือ
เดี๋ยวเรา
วิ่งแล้ว
ต้องทางนะ
แบบถือถือปืนขู่เลย
เออเอออะไรพวกลือถือปืนขู่นะพวกลือถือปืนขู่ไอ้วัวนะ เจอกูแน่งานเรียนสัตว์
ท่านนายพลตรงนี้อ่ะตรงนี้ท่านนายพลตรงนี้
ไหน
อ่ะเปิดเปิดเลย พันม้า
ไหนอะ
อยู่ข้างหลังอ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะ
ลือถือปืนนี่ลือถือปืนให้วัวเลยถือปืนขู่หน่อยถือปืนขู่หน่อย
นี่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ได้เลยได้เลย
แปลกๆละพวกท่านเริ่มแปลกๆละ
เฮ้ยยกไว้ยกไว้เฮ้ยยกไว้
หยุดเลยอ่ะ หยุดเลยหยุดเลยอ่ะ
ยกไว้ไอ้ตาพังเหรอ ว่าถามว่าไอ้ตาพังเหรอไอ้ตาพังเหรอ
อย่าใช้กำลังคือเราก็คุย
ถือปืนขู่ไว้ยกไว้ไอ้ตาพังเหรอ
ไม่อย่า
ว่าถามว่าไอ้ตาพังใช่ไหม
ไม่ใช่
เก่งใช่ไหมเมื่อกี้ทำอ้วไปทำอะไร
คือ
เอออย่าอย่าวิ่งเว้ยเมื่อกี้ทำอ้วไปทำอะไรว่าคุยกับลือลี
ข้าแค่อยากเป็น
เขาทำอะไรด้วยได้ไงอ่ะ
ลีหรือถามว่าแตกตัวลีแตกตัวลีหรือชกเหรอแตกตัวลีชกเหรอชกคงแตกตัวลีเหรอหรือเป็นคงแบบไหนวะ
ข้า เอ้ย ใจเย็นๆนะตังกวยเจ้าใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
กกดักว่ามาบ้างพอแล้วหรือกกดักว่าบ้างพอแล้ว
ใจเย็น ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนอย่าเล็งปืนมาที่ข้า
เดี๋ยวข้าปิดประตูให้อ่ะเดี๋ยวข้าปิดประตูก่อน
โอเคเล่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 ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้
ใจเย็นก่อน
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวจะยิง
หรือยังไงหรือยังไงกับอ้ว
ข้าข้าข้าอยากเป็นมิตรกับท่านไง
ปิดประตูแล้วอ่ะปิดประตูแล้ว
อยากเป็นบิ๊
ข้าอยากทำความรู้จัก
เอาเลยอ่ะ
กอยากเป็นบิ๊กชกลวกขนาดนี้เลยอยากเป็นอยากเป็นบิ๊กอยากเป็น
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้รัวเกินอ่ะ
บิ๊กอยากอยากเป็นบิ๊กเหรออ้วถามว่าอยากเป็นบิ๊
โอ้
อย่างนั้นแหละ
กเหรอ
โลเป็นบ้าเลยหมัด
มัน
อย่าง
แก
เจ็บใจชิบหายเลยเจ็บใจเลยเล้า
นั้นแหละ
ข้า
หมูแล้วเออยกมือขึ้น
ข้าขอโทษข้าขอโทษข้าขอโทษ
หรือยังไง
พอใจหรือยังอ่ะพอใจหรือยังอ่ะตังกวย
ข้าแค่ข้าแค่อยากเป็นมิตรกับท่านทำความรู้จักแบบลูกผู้ชายไงเจ้าไม่เห็นต้องพาปักพวกมาลุมข้าแบบนี้เลย
ว่าไม่ส่งหรอกคงอย่างเรื่องต้องเจอแก ต้องไปข้างหลังเขาคุยว่าคุยลีคุยลีพอไปถึงก็ชกชกเลยว่าชกว่าไม่ให้ว่าพุกเลย
เอ้า แต่
เย็บอะเย็บอะตังกวยเย็บอะเย็บ
ท่านเมื่อกี้ ท่านก็เอาคืนไปแล้วนะ
เฮ้ย
ท่านไม่พอใจ
ยกหนักยกหนัก
กระดึกไปไหนวะ
อีกเหรอ
เฉยค่ะ
อย่าคิดจะดีนะเว้ย
อะตัง
โอ้
ไม่
กวยเฉย
รู้แล้วเว้ย
หนีไม่หนีข้าไม่คิดจะหนีอยู่แล้วข้าขอโทษ
ค่ะ
แล้วเรื่องทำกี่ไหมจะเอาว่าไปทำอะไรพวกนี้อีกไหม
มาดูข้างนอกด้วยอ่ะ
จะทำร้ายร่างกายอ้วอีกไหม
ไม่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 ข้าข้าจะไม่ทำร้ายร่างกายใคร
ลูกน้องเขาอ่ะ
หรือได้ใจเว้ย
จริงๆข้าพูดจริงๆจะไม่ทำร้ายร่างกายใคร
หลังจากนี้ลือทำอ้วอีกนะ ครั้งนี้ไม่มันจะมันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วเว้ยว่าบอกก่อนแล้วเว้ย
ข้าไม่ได้ทำร้ายร่างกายท่านข้าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยข้าสาบาน
เออแต่จะสู้เหรอหรือจะสู้เหรอจะสู้เหรอว่าถามว่าจะสู้เหรอวะนักเลงเหรอว่าคิดว่าจะสู้เหรอซีเลงเหรออืม
อย่าอย่าข้าข้าเจ็บข้าเจ็บ
อืมสีหมอสีหมอเหรอหรือคิดจะสีหมอเหรออืมอืมว่าถามว่าอืม
เดี๋ยวฉันดูต้นทางให้เดี๋ยวฉันดูต้นทางให้
อืม
ข้าเจ็บ
โอเคงั้นเรื่องไปแล้วละว่าโอกาส ไปไล่ไปไล่ไปไล่แล้วอย่า โผล่หน้าไม่ไหวอย่างที่วาเลนไทน์มึงเลยเจ็บตัวได้เว้ย
ข้าประจำการอยู่ที่วาเลนไทน์ข้าไปไหนไม่ได้หรอก
เอาเป็นว่าถ้าอ้วเห็นหน้าลือมาเดินเตะๆอยู่ที่วาเลนไทน์อ่ะก็อย่าหาว่ารังแกกันเลยแล้วกันนะว่าบอกก่อน
เหรอ
อืม
โอ้โหเหมือนเขาไม่กลัวเลยอ่ะ
ใครรังแกใคร
นายพลยังรอดอยู่หรือเปล่า
งั้นว่าขอตัวก่อนแล้วกัน
ใคร
นายพล
ใครรังแกใคร ไหน มานี่ เจ้าหน้าที่จับ
โอ้ตังกวยทำร้าย
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
โอ้ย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 เฮียโอ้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 ย วิ่งด่วนวิ่งด่วน กูได้กูได้คืนดอกเนี่ยนะกูได้คืนดอกเนี่ยกูสะใจแล้ว เฮียพี่เฮ้ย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  วิ่งด่วนวิ่งด่วนวิ่งด่วน เฮีย เชี่ยพี่เกือบตายสัตว์ เชี่ย หนักแน่เลยกู เชี่ยเดี๋ยวมันประกาศหาตัวกูโดนดิกูว่าแม่งไม่แคล้ว เชี่ยต้องหนีไปไหนดีวะเนี่ยเชี่ยหมาจะตายด้วยเนี่ย สัตว์เอ้ย เชี่ยพวกแกคนจีนกูไม่อยู่ไงวะ เชี่ยไปตรงไหนจะปลอดภัยวะเนี่ยกู ไอ้เชี่ยต้องรวมตัวคนจีนว่ะโอ้โลมาเผลอโดนกระทืบด้วยกันอีกบอกว่าเผลอ เราก็เดี๋ยวหาที่ปลอดภัยก่อน เชี่ยแม่งตามแน่เลยวะ เชี่ย เชี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย เชี่ยเมืองหนาวเหรอวะเนี่ย เชี่ย ที่ไหนวะเนี่ย เชี่ยนี่มาที่ไหนวะเนี่ย นี่ผมไม่เคยมาถึงตรงนี้เลยเนี่ย เชี่ยไกลจัด เออเดี๋ยวไปหาที่ดีๆเปลี่ยนชุดก่อน ปัญหาคือต้องไปหลบที่ไหนถึงจะปลอดภัยล่ะ อ้างเมาได้ป่ะทำไม่มีสติไม่มีหนัก บอกแค่ว่าหนัก มันเอาเราหนัก เชี่ยหน้าพกสตีรอยม้าติดตัวไว้ว่ะเชี่ยเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้จะหนีได้ เชี่ยที่กูถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่กูอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์เปล่าวะ เฮ้ยนี่ที่ไหนวะเนี่ย ไม่เคยมาเลยเนี่ย คือเมืองอะไรวะเนี่ย เว้ย เลคอิซาเบลล่า คืออะไรอะ ที่ไหนวะเนี่ย ขายนมเหรอ เชี่ยมีคนขายนมไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ บอลโลลากูน เชี่ยกูจะกลับยังไงดีวะเนี่ย เชี่ยผมมาไกลเกินไปวะ เชี่ยแล้วไง กับสตรอเบอรี่แบ็ควอเตอร์อามาเรโล เฮียแล้วไง โอ้ ถ้าอ้อมมันต้องกลับเส้นนี้ตัดนี่โหตัดนี่เจอแน่เลย ผ้าก่อนเลย แดกยาก่อนเลยเอาชัวร์ๆกันเหนียวเผื่อเจอแม่งอีก มันเอากูหนักแน่ อะไรเฮียสัตว์พวกนายพลเฮีย มึงเจอแบบนี้แหละมึง การล้างแค้นที่สะสม อืมดื่มน้ำอ้อย ส่งหาคนจีก่อนเลย ช่วยอัวด้วย อืม นี่ต้องไปหาจอห์นสโนว์ที่กำแพง คนละเรื่อง เออ มีใครช่วยกูได้มั้ยวะ ไอเซนิส ต้องมีสักคนนะช่วยกูได้อะกูเชื่อว่าต้องมีสักคนนะ ส่งไปก่อนหายงหาหญิงก็ส่งกูส่งหมดอะนาทีเนี้ย เฮ้ยอ้า โทนี่อามาเลงโล บิลลี่ไม่อยู่หรอใครบอกบิลลี่จากไปไกลแสนไกลแล้วผมว่าบิลลี่ได้ไอ้นี่ไปแล้ววะตายหาไปแล้ววะ ข้าเชอรีนนะตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนข้าจะไปรับนะ สัตว์เอ้ยหวังดีกูเข้าใจแล้วไม่ให้เบอร์นกกูมาละ แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย แบโลลากูน บาโลลากูนหรือเปล่าวะ เฮียกูอยู่ที่ไหนเนี่ย ห้าหกศูนย์หกห้าห้าหกศูนย์หกห้า หกศูนย์ ห้า ชื่ออะไรวะ เชอรีนเหรอ เซรีนเซรีน เฮ้ยเชี่ยขึ้นไม่ได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยเชี่ยกับตายกับตายกับตาย โหขึ้นไม่ได้ด้วยว่ะ มันลื่นหิมะว่ะคนดูเชี่ย เฮียขึ้นไม่ได้แม่งลื่นหิมะไอ้เหี้ย แกรอดหลุดไปก่อนถ้าฉันยังไม่เห็นประกาศ sheriff นะคงเป็นแค่ส่วนตัวถ้ามันประกาศจับแกต้องหนีเจ็ดวันโอ้ หนักเลย หรือเป็นใครวะไปเอาเลขนกไอ้ตังกวยที่หลุมได้ไงวะบอกมานะ หน้าทรงหน้าทรงติงอ้วจะไป ดัชนีมูชีลือซะ โถ่สัตว์เอ้ยแต่ละคน <laughs> เยอะแต่ละคน โอ้โหเย้ยจดหมายหมดกูจบสิ้น โหรับปืนแคทเทิลแมนสองกระบอก ขายปืนวามิน พัน ขายปืนสกอร์ฟิลปืนระดับสองสี่พันแปดร้อยทองสี่พันแปดร้อยทองสี่พันแปดร้อยบาทอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเยดโดมันขายปืนสองเป็นเงินทองกันแล้วเหรอวะ สี่พันทองอ๋อสี่พันบาทสี่พันแปดร้อยบาทเย็ดโด ปัญหาวะ แม่สี่พันแปดร้อยทองคนดูมีคนขายแล้ววะหมื่นสอง เออมันทำยากครับยากจริงต้องขยันฟาร์มอ่ะเรียกว่าขยันฟาร์มอ่ะ